วันนี้วันที่สองธันวาคมสองห้าหกสี่ ก็ได้นำศรัทธาญาติโยมชาววัดหนองหัวฟานมาทำบุญ สนับสนุนงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม ที่สวนป่าพุทธธรรมอกาลิโก วัดพลกรังตำบลพลกรังอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสถาน ลานสวนป่า ตอนนี้พระก็มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมปีนี้ ร้อยกว่ารูปด้วยกัน เนื้อที่วัด ก็ประมาณ หลายสิบไร่ ก็เป็นป่าไม้ ร่มรื่นร่มเย็น เป็นป่าไม้เบญจพรรณ ไม้เต็งไม้รัง แล้วก็ พันไม้ที่ ท่านเจ้าอาวาส ได้ และญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลรักษา เพื่อให้เป็นสถานที่ เข้าอยู่ปริวาสกรรมของพระภิกษุ และผู้สนใจในการปฏิบัติ ซึ่งงานปริวาสกรรมก็จัด ระหว่างวันที่เจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ จัดวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน ถึงวันที่เจ็ด ธันวาคมของทุกปี ปีนี้ก็เป็นปีที่สามสิบเอ็ด ของการจัดงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม อนุโมทนาสาธุการ ร่วมกันสาธุสาธุสาธุ